ข้อเสียของการทำงานโครงสร้างแล้วไม่ได้ทาสีรองพื้นกันสนิมไว้ก่อน สนิมมันก็จะขึ้นเต็มไปหมดแบบเนี้ย แต่งานบางงานมันก็ไม่เหมาะสมกับการที่จะไปทำสีรองพื้นก่อนนะครับ สนิมพวกนี้มันจะเป็นสนิมผิวนะครับ มันก็ยังไม่ได้กินเนื้อเหล็กแค่เช็ดมันก็จะออกละ ส่วนมากเราจะเห็นงานหลังคานะครับผมที่เขาพ่นสีไว้ก่อนแล้วก็ไปเชื่อมที่หลังนะครับ แต่งานผมเนี่ยมันจะเป็นงานที่ต้องติดลายเหล็กดัดเข้าไปทั้งหมดเลยนะครับ ในช่องเสาเนี่ยเราก็จะติดลายเหล็กดัดทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเราพ่นสีก่อนแล้วเรามาเชื่อมที่หลังเนี่ย เวลาเราเชื่อมความร้อนมันจะทำให้สีพองออกมานะครับผม เราก็จะต้องมานั่งขัด ซึ่งมันขัดยากมาก เพราะว่าที่มันแคบนะครับ แล้วมันก็มีหลายจุดเสียเวลามากนะครับผม เพราะมันซอกแซกกันนะครับ แต่ถ้ามันเป็นสนิมแบบนี้เราก็แค่เอาผ้าชุบทินเนอร์ หรือว่าเอาทินเนอร์มาพ่นแล้วก็เช็ดออกได้เลยนะครับ เวลาเชื่อมมันก็จะสวยด้วยนะครับทำสีออกมามันก็จะสวยเนียนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าทำสีก่อนอ่ะมันเหมือนเราเอาสีมาเผาแล้วก็มานั่งดมมันจะค่อนข้างเหม็นนะครับผม แต่ว่างานหลังคาเนี่ยเขาก็จะนิยมทำก่อน คือมันง่ายกว่าเร็วกว่านะครับ ถ้าเรามาทำสีที่หลังอ่ะสีมันก็จะปลิวไปโดนชาวบ้านได้นะครับ อย่างอันเนี้ยผมทำแบบถอดประกอบได้ เดี๋ยวผมก็จะถอดออกไปแล้วก็เอาไปพ่นสีข้างนอกนะครับ ก็เอาไว้ติดตามด้วยนะครับ